สินเชื่อใจดี ittp แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ อาชีพอิสระ ค้าขายได้หมด เฉพาะในกทม คลิปนี้จะมาแนะนำสินเชื่อใจดีจาก ittp นะครับ ซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันเป็นสินเชื่อในระบบตัวหนึ่งนะ ที่ได้รับการรับรองจากธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็ได้ร่วมโครงการกับคลินิกแก้หนี้ by SAM ด้วยนะครับ ซึ่งใครไม่แน่ใจหรือสงสัยเนี่ย คุณสามารถกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยนะ เอาจริงๆผมก็กดลิงก์เข้าไปดูเหมือนกันนั่นแหละ เพราะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นที่หน้าเว็บคลินิกแก้หนี้ by SAM เนี่ย ก็คือมันถูกกฎหมายแน่นอนอยู่แล้วอะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็เลยกล้าที่จะมารีวิวนะครับ และก็ต้องบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าสินเชื่อใจดี ittp เนี่ย ต้อง walk in ส่งเอกสารไปที่สำนักงานใหญ่ซอยลาดพร้าว 71 แขวงสะพาน 2 เขตวังทองหลาง กรุงเทพเท่านั้นนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ห่างไกลจากตรงนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ ส่วนในเว็บที่บอกว่าสามารถส่งไปรษณีย์ได้ EMS ได้เนี่ย ตอนนี้เขายกเลิกแล้วนะครับ เพราะว่าผมกริงตังโทรไปหาเขามาเลยนะครับนะ เพื่อท่านผู้ชมของผมนะครับ ต้องโทรไปหาเขาเลยว่ายังทำได้อยู่หรือเปล่า เอาไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยว <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่อาชีพพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือนนะครับ อย่างเช่นแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ อาชีพค้าขายอิสระ ค้าขายออนไลน์เนี่ย คุณต้องมีคนค้ำประกันที่เป็นพนักงานประจำมีสลิปเงินเดือนด้วยนะครับนะ ไงก็ลองโทรหาเขาก่อน หรือว่าจะลองไปที่สาขาดูก็ได้นะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็เป็นช่องที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อการกู้ยืมเงินนะครับ ซึ่งทุกตัวที่ผมรีวิวไปเนี่ยถูกกฎหมายแน่นอน 100% ใครสนใจเนี่ยสามารถกดติดตามช่องนี้ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok เลยนะครับ ก็จุดเด่นที่เขาแนะนำนะ สินเชื่อใจดีจาก ittp เนี่ยจะมีหลายตัวมากๆเลยนะครับ ก็ใจดี Easy Cash สำหรับผู้มีรายได้ประจำตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ ใจดี Extra Cash สำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำมากกว่า 30,000 บาทนะครับ ใจดี Nano Cash สำหรับเจ้าของกิจการ ฟรีแลนซ์ พ่อค้าแม่ค้า วินมอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ ใจดีวงเงินฉุกเฉินสำหรับคนที่ต้องการใช้วงเงินฉุกเฉิน ใจดีเสือนอนกินสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ ก็ครอบคลุมมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ขอแนะนำแบบรวมๆแล้วกันนะ เรื่องคุณสมบัติเนี่ยก็คือพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน statement 6 เดือน อายุงาน 6 เดือนขึ้นไป อาชีพอื่นๆ มีหน้าร้านถ่ายรูปได้ รวมถึงร้านค้าออนไลน์ หรือว่าทำธุรกิจมาเกิน 1 ปี มีเอกสารรับรอง รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเกิน 20,000 บาทต่อเดือน และมีผู้ค้ำประกันเป็นพนักงานประจำด้วย ภาระหนี้รวมไม่เกิน 60% ของรายได้ มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีกับสถาบันการเงินอื่นๆ เกิน 6 เดือนขึ้นไป ซึ่งวงเงินสำหรับพนักงานประจำนะครับ วงเงินสูงสุด 1.5 เท่าสำหรับรายได้ที่ต่ำกว่า 30,000 บาท วงเงินสูงสุด 5 เท่าสำหรับรายได้ที่มากกว่า 30,000 บาท ดอกเบี้ย 25% ต่อปี แบบลดต้นลดดอก สินเชื่อสำหรับอาชีพอื่นๆนะครับ Nano Finance วงเงินสูงสุด 100,000 บาท ดอกเบี้ย 28-33% ต่อปี แบบลดต้นลดดอกนะครับสำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมเนี่ยจะตอบประมาณ 2-3 วันครั้งนะครับ อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการคำตอบด่วนๆนะครับ ลองสไลด์ดูนะครับ บางทีเนี่ยมันมีคำถามของคนอื่นเนี่ยที่มันตรงกับคุณนะแล้วผมตอบเอาไว้แล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมตอบคำถามเกือบทุกคำถามเลยนะครับ น่าจะช่วยคุณได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วเกิดว่าใครถามเนี่ยรบกวนนิดนึงนะครับ ถามให้ชัดเจนนิดนึงนะ เพราะว่าผมเนี่ยอ่านแล้วไม่เข้าใจหลายคนมากเลยนะครับ ก็เลยไม่สามารถตอบคำถามคุณได้นะ เอกสารที่ใช้ในการสมัครนะครับ ก็จะมีเนี่ยใบสมัครโหลดในเว็บไซต์ หรือไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อกรอกใบสมัครก็ได้ สำเนาบัตรประชาชนหน้าหลังเซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือน พร้อมหน้าสมุดที่ระบุชื่อเลขที่บัญชี กรณีเป็นพนักงานประจำเอกสารแสดงรายได้ กรณีเป็นอาชีพอื่นๆ ภาพถ่ายหน้าร้านสัก 2-3 ใบนะครับ ก็ถ่ายให้เขาเห็นว่าเราอะมีร้านค้าจริงๆทำงานจริงๆ ค้าขายจริงๆนะครับนะ สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนหรือทะเบียนการค้า หรือเอกสารยืนยันตัวตนบริษัท เอกสารผู้ค้ำประกันนะครับ ซึ่งเอกสารผู้ค้ำประกันเนี่ยก็จะมีหนังสือค้ำประกันการกู้ยืมเงิน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนหน้าหลังพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้อง เอกสารแสดงรายได้ เช่น หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือนตัวจริงหรือสำเนาไม่เกิน 2 เดือน สำเนาบัญชีธนาคารแสดงเงินเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือน พร้อมหน้าสมุดที่ระบุชื่อเลขที่บัญชี วิธีการสมัครนะครับ คุณสามารถโทรไปหาเขาเพื่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 02 821 5724 แต่เวลาคุณจะสมัครนะครับ ต้องไปสมัครด้วยตัวเองที่สำนักงานใหญ่บริษัท ittp จำกัดเลขที่ 183 ซอย ลาดพร้าว 71 แขวงสะพาน 2 เขตวังทองหลาง กทม กรุงเทพมหานคร 10310 นะครับ ไม่สามารถสมัครออนไลน์ หรือว่าส่งไปรษณีย์หรือว่าการติดต่อทางอื่นทุกกรณีนะครับนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมัครผ่านและได้เงินไปใช้ยามฉุกเฉินกันทุกคนเลยนะครับ ใครกู้ตัวไหนผ่านแล้วนะครับ ก็จะรบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่ากู้ผ่านแล้วนะครับ ได้วงเงินเท่าไหร่ก็บอกกันได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจกับคนที่เขามาดูคลิปของผม แล้วเขาต้องการเงินด่วนอ่ะเขาไม่อยากไปกู้สินเชื่อนอกระบบ ไม่อยากโดนมิจฉาชีพหลอกเนี่ยเขาจะได้มีกำลังใจในการกู้สินเชื่อในระบบดีๆนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่ต้องการเงินคนต่อๆไป แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็รบกวนนิดนึงแล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมได้ชื่นใจด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ว่ามีคนฟังถึงตรงนี้นะครับนะ ก็คลิปอาจจะยาวอาจจะน่าเบื่อไปหน่อย แต่ผมก็พยายามพูดถึงสิ่งที่คุณควรจะรู้ในคลิปเนี่ย มันก็เลยยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะช่วยผมเพิ่มเติมง่ายๆนะครับ อย่างเช่นกดลิงก์ Shopee Lazada ใต้คลิปนี้ ซื้อของผ่านลิงก์ก็ได้ หรือว่าจะสมัครสินเชื่อผ่านลิงก์ผมเนี่ยก็ได้นะครับ ผมก็จะได้ค่าคอมค่าขนมไปกินนิดนึงนะครับ ส่วนคุณก็ไม่ได้เสียอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ อันนี้บอกตรงๆเลยนะ แต่ยังไงก็ต้องระวังนะครับ ระวังมิจฉาชีพเนี่ยเอาชื่อสินเชื่อในระบบไปหากินนะครับ สินเชื่อในระบบเนี่ยจะไม่มีการโอนเงินก่อนโดยเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าโอนเนี่ยจะต้องโอนไปในชื่อบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่ชื่อบัญชีบุคคล ไม่ใช่ใน A ใน B อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเจอมิจฉาชีพนะครับ ให้หยุดบล็อกเลิกคุยนะครับ ทุกคำขู่ของเขาเนี่ยไม่มีผลในทางกฎหมายเลยนะครับ และให้คุณเนี่ยไปทำบัตรประชาชนใหม่ ปิดบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย แจ้งความด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณโอนเงินไปแล้วนะครับ คุณสามารถแจ้งความจับบัญชีหน้าม้าได้ด้วยนะครับ มันก็จะช่วยลดมิจฉาชีพในสังคมไทยได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็ฝากด้วยกันนะครับ แล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปของผม คลิปของคนอื่นๆ ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อน่ะที่มันดูน่าเชื่อถือเนี่ยก๊อปปี้ไปทำช่องตัวเองนะครับนะ ถ้าเกิดใครเจอผมในช่องทางอื่นที่ไม่ใช่ผ่อนยืมกู้ออมนะครับ รบกวนแบนได้เลยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะ สุดท้ายนี้นะครับ ถึงช่องผ่อนยืมกู้ออมเนี่ยจะแนะนำเรื่องสินเชื่อนะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำให้คุณไปกู้เงินใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ คุณจะกู้เงินก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยอยากทำธุรกิจใหม่ขยายธุรกิจเดิม หรือต้องการอะไรบางอย่างที่มันสร้างรายได้ได้นะครับ หรือว่ากรณีฉุกเฉินอย่างเช่นว่ามีคนเข้าโรงพยาบาล ต้องการอะไรบางอย่างที่มันด่วนจริงๆเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้สินเชื่อเนี่ยเพื่อจ่ายเงินในส่วนนั้นน่ะก็โอเคนะครับไม่มีปัญหาเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องทางการเงินอีกนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย